สวัสดีครับพี่น้องชาวนกเขาทุกท่านครับจะเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรมากวันนี้ส่งของนะครับ ส่งของสำหรับที่ท่านที่สั่งมาแล้วยังไงก็ อดใจรอแล้วก็ฝากเช็คนะครับเมื่อวานที่ส่งไป นครปฐมเมื่อกี้น้องก็ ส่งไลน์มาบอกว่าของถึงแล้วนะครับด่วนจีจริงๆนะครับยังไงใครที่ยังไม่ได้รับก็ทักเข้ามาแล้วกันนะครับ รอบนี้มีของใครมั่งนะครับมี คุณพ่อนะครับทางอำเภอสะไคนะครับอันนี้แปดเมตรพร้อมกับหัวนะครับ ไปชุดหนึ่งสั่งไว้เมื่อวานส่งไม่ทันนะครับทำหัว ก็เลยต้องรอส่งวันนี้อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็มีคุณสุรพลนะครับอันนี้เข้าไปที่ เขตวัฒนากรุงเทพนะครับอันนี้เป็น ตัวนี้เป็น สิบเมตรพร้อมหัวนะครับ แล้วก็จะมี อันนี้ไปทาง ตัวนี้ คุณรวิพันธ์นะครับ น้องผู้ชายเป็นคนสั่งนะครับน่าจะเป็นชื่อแฟนอันนี้ที่แม่สายเชียงรายนะครับเป็นสิบเมตรพร้อมหัวแล้วก็ พะเนียดตัวนี้นะครับพะเนียดใบนี้ พะเนียดใบนี้นะครับไปเป็นชุดเลยนะครับแต่ว่าจะได้แยกส่งนะครับอันนี้ใส่กล่องต่างหากนะครับอันนี้พะเนียดตัวนี้ ไปที่แม่สายมีพะเนียดมี คันสิบเมตรพร้อมกับหัวนะครับแล้วก็คุณพ่อทองใสนะครับ ทาง ตำบลบัวแดงปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอันนี้เป็น สิบสองเมตรพร้อมกับหัวนะครับสิบสองเมตรพร้อมกับหัว แล้วก็อีกหนึ่งท่านนะครับ อันนี้คุณจักริดนะครับ อันนี้จักริดจักริดนี่น่าจะเป็นที่ อำเภอเวียงเก่านะครับอำเภอเวียงเก่า ขอนแก่นนะครับอันนี้เป็นสิบสองเมตรเฉพาะคัน นะครับนี่คือท่านที่ ได้รับอ่าเตรียมพร้อมส่งนะครับท่านที่โอนมาโอนมาเราก็จะพร้อมส่งอย่างนี้แหละครับ กล้าโอนท่านก็ได้ของนะครับเอาเป็นว่าอย่างนั้นแล้วกันไม่มีปลายทางนะครับต้องขออภัยด้วย อันนี้แล้วก็พะเนียดตัวนี้นะครับใบนี้ไปที่อำเภอพรหมพิรามนะครับ สั่งไว้นานแล้วนะครับพร้อมๆกันก็เสร็จสรรพเรียบร้อยเมื่อวานก็ส่งไม่ทันครับเดี๋ยววันนี้ น่าจะเรียบร้อยเดี๋ยวผมไปส่งชุดนี้ก่อนนะครับแล้วก็จะเอากล่องกลับมา อีกรอบหนึ่งน้องพานุพงศ์นะครับทางอำเภอพรหมพิรามพิโลกนะครับ อันนี้ เรียบร้อยนะครับโอเคเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปใครที่สนใจก็สั่งกันเข้ามานะครับอยากจะได้รุ่นไหนแปดเมตรสิบเมตรสิบสองเมตรมีนะครับตอนนี้ หรือว่าจะเป็นพะเนียดนะครับหลายท่านที่รอคิวพะเนียดอยู่ตอนนี้ก็เร่งมือครับหลายตัวหลายใบที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้ก็เร่งมือให้ครับก็จะส่งงานเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ